เอาเลยไม่ไหวหรอก
มีคนเขาขอเข้ามา
ใคร
เป็นเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกัน แต่ว่าไม่ใช่แบบเล่นนานนะคือเขามาเล่นเขาก็ พอตัวอยู่
งงงงงงง
งงอะไรวะเนี่ย
งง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 งสัตว์งง
งงงงง
บางปะกงกงกง
เปลี่ยน
ไปเดไปเดเราจะไปกันไหนเด
ไปไหนดีครับท่านไหนดูเลย
เออ ได้ โอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แป๊บนึงครับ เมื่อหนึ่งนี้เราเคยเล่นกันตอนไหนอะครับ
แบบคุยอะไรล่ะ
เราเคยเล่นด้วยกันตอนไหนครับผมเห็นมีเพื่อนอะไรด้วย
เมื่อเนี่ยมีทำฟอร์มจะจีบทำฟอร์มจะจีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน้องสาวผมจะจีบจะจงจะจีบอะไรเดี๋ยวบัด
ไม่ไอ้นี่
เดี๋ยวบัดนะฮะเบอร์ฮะเบอร์สี่เดี๋ยว
เขาไม่ได้จีบ
อ๋อพี่เป็นพี่ชายก็ต้องห่วงน้องสาวเป็นธรรมดา ฮะเดี๋ยวบัดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นสันมีดไหมเนี่ยสับเลยนะ
ปนใจไว้
เสียงมันกล้องอ่ะ
นี่สับเลยนี่เป็นไงฮะ
ใจเย็นกูนี่กูเอง
แล้ว ไม่เล่นหรอ
อะไรนะครับ
พวกไอ้ฟุกไม่เล่นหรอ
ผมไม่รู้จักใครเลยนะ
ไม่มีใครรู้จักอย่ารู้จักเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไปแอบรู้จักกันตัวไหนนะนี่มันเดี๋ยว ฮะเดี๋ยวบัด เห็นไหมเนี่ยเห็นอีโต้ไหมเนี่ยเห็นอีโต้พี่ไหมน้องเดี๋ยวบัดสับหัวขาดเลยเดี๋ยว
พี่รู้ป่ะพี่เหมือนอะไร ในเกมอ่ะ
อะไรฮะ
ตัวเหมือนไหนเนี่ยในโคนันนะโคนันนะเคยดูไหมโคนันนะ ดีครับ
ไอจ่ามึงไปเปิดไมค์ในเกมก็ได้นะจ่าคุยในเกม
ได้ครับได้โอเคครับตามนี้ครับ ตามนี้เลยครับตามนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงคุยอะไรฮะมึงคุยอะไรกันสองคนที่เดี๋ยวสับหัวขาดเลยฮะ
ไม่พี่เป็นไรครับ
มันจะมาจีบน้องพี่ไงเนี่ยไม่ได้ยังไม่เห็นหน้าค่าตากันเลยเอาเหรอ
เธอไม่ได้ชอบผู้หญิงเธอก็บอกเขาไปสิ
เอาเหรอ
เอาผมไม่ได้ชอบผู้หญิงครับ
กูไม่เชื่อมึงมานี่กูจะฟันหำมึงทิ้ง
เดี๋ยว
ผมมีแฟนเป็นผู้ชายครับพี่ก้นโบอย่างเงี้ยไม่รู้นะ
เฮ้ย
ก้นโบผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
มึงอย่ามาใกล้กูไอเด็กเหี้ยมึงออกไปใกล้กูเลย
ดูชุดพี่ไว้ไอ้น้องดูชุดพี่ไว้ดูชุดพี่ไว้
เป็นโจรสายไหนอะ
พี่เป็นโจรแล้วเนี่ย
ผมสั่ง
ลืมว่ะไอ้สัตว์
เนี่ยย้ายโรงพักไปเลย
ต้องถอดหมวกกันน็อกออก
ย้ายโรงพัก
บอกประยุทธ์
ถอดยศเลย
บอกประยุทธ์มาดิบอกประยุทธ์มาดิ
เอ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรเลย
อันนี้ผมไม่หานนะผมบอกผมนี่ผมไม่หานนะพี่ผมไม่หานนะ
พูดเล่นนะพี่พูดเล่น
ไม่หานนะพี่ผมไม่หานนะ
ไม่หานด้วยกูไม่หานด้วยนะฮะ
ตู่
สวัสดีครับ
เข้ากันดีเลยโอ้โห
กูเป็นคนบ้ามึงเงียบไปเลยมึงจะมาจีบน้องกูไอเด็กเหี้ยเดี๋ยวบัดเดี๋ยวบัด
ไม่จีบหรอก
ใครจีบครับผม
เดี๋ยวบัดเดี๋ยวบัดไปแอบคุยกันตอนไหนมึงมานี่มามองตาพี่ไอเบอร์สี่มึงกลับมานี่ มึงมามองในตากู
ผมไม่คุยกับโจรผมไม่คุยกับโจร
ไอสัตว์เดี๋ยวบัด
ผมไม่คุยกับโจร
ตบหัวดุดเลยไอเด็กเหี้ย มึงมานี่ดิอีดื้อมึงมาสารภาพมาว่าพี่ไปคุยกับผู้ชายตอนไหน ฮะ
ผมขอ
ต่อยแม่ ต่อยเลยดิ เออดีมาก
ตั้งใจ
รู้จักไอ้เหี้ยจ้า แม่งจะฆ่ากูซะแล้วไอ้เพื่อนเหี้ย
จะจีบก็ให้มันจีบกันไป
โอ้ได้
กับเขาบ้างเถอะ
โอ้ยจ่าผมก็อยากให้น้องมันมีคู่ครองที่ดีนะผมก็ธรรมดา
มีแล้วตอนนี้มีแล้ว
พี่ airdrop ทำไมลงสองลูกวะ
7-8 คนเนี่ยเลือก
เฮ้ย Sanhok มันลงทีละสองอะ ไอ้น้องมึงมาอธิบายทำไม airdrop มันลงสองลูกฮะ อ่ะมึงมองกูดิ อ่ะนี่
มันเกิดมาเป็นคู่ชีวิตกันครับ
อุ้ยมึงจะจีบน้องกูใช่ไหมอีเด็กเหี้ย
ผมว่าแฟนกันน่าจะเป็น airdrop ไง
เออให้มันแล้วไปนึกว่าจะจีบเดี๋ยวตัดถามทิ้ง
คู่กัน
น่ากลัวเอาเรื่องนั้นเนี่ย
เฮ้ยอย่านะฮะ กูตามหลังมึงอยู่นะเดี๋ยว
พี่รู้เปล่าแฟนกันอ่ะ ตกถึงพื้นใช่ปะ แต่พี่เบอร์หนึ่งอ่ะ ตกในใจผมอ่ะ
เฮ้ย ไอเด็กเหี้ยมึงมานี่ดิมึงอยู่ไหน
หาเรื่องกูเลย
มึงสองคนวิ่งไปคู่กันทำไมฮะมึงวิ่งไปคู่กันทำไม
เอาแล้ว
ถามหน่อย มึงจะหนีตามกันไปใช่ไหมไอ้พวกเด็กเหี้ย
เอาข้างล่างยังว่าง
ระเบิดเฉียวหัว
เฮ้ย
ระเบิดเฉียวหัว
เออ ดูดิจ่ามันจะหนีตามกันไปแล้วน่ะดูดิ
โอ้ย
ไอ้พวกเด็กเหี้ย
ผมยอมนะครับ
เออดีมากน้อง
ผมยอมนะครับ
รู้จักสำนึกผิดพี่ก็ให้อภัยเอ
อสัตว์ตบหัวสักทีดิสัตว์
หนีมา
จะแตกวะ
ใช่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้สาดเตะไปแล้ว
ตัว
อะไรอะไรนี่อะไรนี่ ล้มล้มล้มแล้วไอ้น้องเก็บมันดิ
มาเดี๋ยวยิงไม่ขาดเลย
นี่หมวกนี่หมวกนี่หมวกกูนี่หมวก
เออผมจำมาแล้วเออ
เออดีมากไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะเก็บเองไว้พิจารณาซอมเบิ่ง
ไอตัวนี้มันขึ้นมาทางบ้านนะขึ้นมาทางนี้นะระวังระวัง
พิจารณา
โอเคจ้ะ
ยังไม่หมดใช่ไหมพี่ยังไม่หมดใช่ไหม
ยัง
ยัง ถ้าเองยิงได้พี่ให้ไปพี่ให้จีบเลยถ้าเองยิงได้
เออใช่ใช่เนี่ยว่าไงอีเด้อ อะไรอะไรอะไร
ซิลิโคนแม่งเหมือนจะไหลออกจากปลายจมูก
ซ้ายก็มีนะพี่ซ้ายนี้ซ้ายนี้มี
หัวเราะจนซิลิโคนเหมือนมันจะทะลุออกมาจากจมูก
โอ้โอ้ขอโทษน้องพี่ขอโทษ
ไม่มีเสียงปืนมานะพี่
เอาล่ะ
ตรงไหนไอ้น้อง
ใช่พี่
ไปดิไอ้น้องไปแสดงความกล้าหาญให้พี่ได้ดูดิหล่อนกันเอง
ถ้าผมโดนยิงให้ช่วยผมด้วยนะครับ
ได้น้องเดี๋ยว
ช่วยผมด้วยนะ
ได้ได้ได้ถ้าเองทำตัวดีพี่ก็จะช่วยเองไงนะ
พี่จะช่วยพี่ช่วยส่งเคราะห์ซ้ำพี่จะช่วยตายเร็วขึ้น
อะไรกันครับ
เนี่ยบอกว่าอย่าทางนี้
เคยล่วงทั้งคันป่ะครับเคยล่วงทั้งคันป่ะครับ
เฮ้ย
ใครขับรถชนกำแพงอะเรียกประกันเร็ว
เชี่ยอะไรเนี่ย กูเริ่มปวดหัวแล้วเองตอนนี้
มันปวดหัวน่าจะไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะ
ปกติด่านนี้โดดมานี่กูตายเลยนะกูทำไมเลือดรอดอยู่ขนาดนี้วะ
ก็เป็นโจรไงก็เลยรอด
เราเป็นโจรไง
พี่อยู่กับใครพี่ดูนะครับพี่อยู่กับใครตอนเนี้ย
ไอ้ยา
อยู่กับใครวะ
น้องมันห้าว
ไม่กูยังงงกูอยู่กับใครหลังมาหลังมา
หลัง
บอกแล้ว มันห้าว
บ้านที่บ้าน
ห้าวไม่หลับมึงอะ
ระวังระวังระวัง
ปาสโมกเข้าไป
เนี่ยมันวิ่งซ้ายมาแล้ว
หลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพง
เออ
ตรงนี้ตรงนี้ กูหลังเข้าอ่ะ
ไม่ถึงว่ะ ว่าใครปาระเบิด
ระวัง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 
ซ้ายมาซ้ายมาทุกคน เชี่ยเยอะเลย ขยับไปหน่อยได้ไหมจะยิงให้
เดี๋ยวแป๊บนึงชุบอยู่
เออ
โดนขวา
โอ้โหแม่งซ้ายขวาก็มีกระดึบไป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 
โดนวิสา
โดนวิสามันเลย กูแค่ไปขโมยน้ำวัดมาใช้มึงมาฆ่ากูถึงที่เลย
บวก20เนี่ย